พาทุกคนมากินบุฟเฟ่ตกันดีกว่าค่ะใครสายชาบูวันนี้โมจะพาทุกคนมาทานทั้งเนื้อวากิวทั้งเนื้อ US เ h สช็อตเพลนะคะโอ้โหบอกเลยวันนี้ฟินแน่นอนค่ะกินเสร็จแล้วนะคะตอนนี้โอ้โหเรียกว่าพุงเนี่ยป่องมากๆเลยละค่ะและนี่ค่ะก็คือเคล็ดลับพุงยุบของโมนั่นเองนะคะกับตัวนี้ค่ะ อัลฟาคอร์ฟิลพลัสนั่นเองบอกเลยนะคะถ้าเกิดเป็นคอร์ฟิลเนี่ยโมไว้ใจยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเลยเขาสกัดตัวคอร์ฟิลนะคะมาจากต้นอัลฟาฟ้าค่ะเขาเป็นพืชที่มีรากเนี่ยลึกลงไปใต้ดินกว่า30เมตรเลยนะทําให้พวกสารสกัดต่างๆที่ได้มานเนี่ยมันก็จะมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์มากกว่านั่นเองค่ะเขาช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ลำไส้ดีท็อกซ์พวกสารพิษตกค้างต่างๆในร่างกายนั่นเองรวมไปถึงใครที่เป็นกรดไหลย,ย้อนนะคะโมแนะนาเลย ถ้านหนึ่งแก้วก่อนนอนแบบนี้ตื่นเช้ามาพุงยุบแน่นอนคะ่ะตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนเชา้าแล้วก็พุงยุบแบบนี้แค่นี้ก็มั่นใจแล้วละคะ่ะแหมตัวช่วยดีๆแบบนี้ก็ต้องมีติดบ้านนะคะกับอัลฟาคอร์ฟิลพลัสอยากได้สั่งได้เลยคะ่ะ